ดีลูกเพจทุกท่านและผู้ติดตามทุกคนนะครับ วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ผลฟุตบอล เอเรดิวิซีของเนเธอร์แลนด์รอบเพย์ออฟรอบที่สองนัดแรก เอ็น เอ ซี เบด้าเสมอเอมเมนไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งโดยทางด้าน เอ็น เอ ซี เบด้านั้นได้หนึ่งประตูครับจากทางด้านของซิเกตเฮาโซฮาเกนนาทีที่สามสิบแปดส่วนทางด้านของเอมเมนนั้นได้หนึ่งประตูครับจากทางด้านของวีซินเต้จากจุดโทษนาทีที่แปดสิบสองจบเกมคู่นี้ในเลกแรกนะครับ เอ็น เอ ซี เบด้าเสมอเอมเมนหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ผลฟุตบอลลีกเดอร์ของฝรั่งเศสรอบรองชนะเลิศนัดเพย์ออฟเพื่อเลื่อนชั้นนะครับสู่ลีกเอิงนะครับ โรเดลอเวลอนนะครับเสมอปารีส เอฟ ซี สองประตูต่อสอง ต้องตัดสินด้วยการดูลูกที่จุดโทษนะครับซึ่งเป็นทางด้านของโรเดลเวลอนนั้นยิงได้แม่นกว่าเอาชนะปารีส เอฟ ซี ไปสามประตูต่อสองในการดวลจุดโทษนะครับ โดยทางด้านของสองประตูโรเดลนั้นได้จากทางด้านของแบดลี่เดเจอร์นะครับนาทีที่แปดจากจุดโทษและคินเลียนกอดอนะครับนาทีที่สามสิบสาม ส่วนทางด้านของ ปารีส เอฟ ซี นั้นได้สองประตูครับจากทางด้านของนูอาดิโกนาทีที่สี่และคูอาดิโออีฟดาบิล่านาทีที่เก้าสิบหกจบเกมคู่นี้นะครับ ในเก้าสิบนาทีครับโรเดลอเวรอนเสมอปารีส เอฟ ซี สองประตูต่อสอง ผลฟุตบอลกัลโช่ เซเรีย บี อิตาลีรอบเพย์ออฟเพื่อเลื่อนชั้นสู่ซีเรียอาอิตาลีนะครับรอบรองชนะเลิศเลกแรก คาตาซาโลเสมอเคโมเนเซ่สองประตูต่อสองโดยทางด้านคาตาซาโลนั้นได้สองประตูครับจากทางด้านของทอมมาโซบีอาซีนาทีที่ห้าสิบเอ็ด และเอลิโกบิโลยานาทีที่หกสิบแปดส่วนทางด้านเคโมเนเซ่นั้นได้สองประตูครับจากด้านของแฟนทอตจอนนะครับนาทีที่สิบสี่และดานิเอลซีโอฟานีนาทีที่ห้าสิบจบเกมคู่นี้ในเลกแรกครับคาตาซาโลเสมอเคโมเนเซ่สองประตูต่อสอง มาปิดท้ายกันด้วยผลฟุตบอลต่างประเทศที่น่าสนใจ ออสเวนคานของสวีเดน ไอ เอฟ เค โกเทนบอกชนะมอนบี้หนึ่งประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลซูเปอร์ลีกของเดนมาร์กอาฮุนพลิกล็อกเอาชนะ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนสามประตูต่อสอง โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ